อ่ะโอเค กลับมาพบกับ อี พี แรกของปี สองพันยี่สิบสี่ นะครับ ฟังเสียงน่าจะรู้ว่าครูแบบโอ้ยตายแล้ว ไม่ไหวแล้ว แต่ครูก็รู้สึกว่าอ่ะอยากจะอัดก่อน เพราะว่าเดี๋ยวจะถอดนิ้วนี้ออกเนาะ เวลาที่นักเรียนเจอเล็บอย่างเงี้ย คือมันจะค่อนข้างหนา เห็นไหม เป็นนิ้วปั้นอย่างเงี้ย เวลาครูเจอนิ้วปั้นอย่างเงี้ย สมัยก่อนน่ะครูเจียอย่างเดียวเลย แล้วนานมากเหนื่อยมาก เพราะไอ้ตัวนี้แข็งและหนา ตอนนี้ง่ายขึ้นเยอะ ครูใช้ตัวนี้ กรรไกรตัดอะไหล่นะคะ มันช่วยดีมากๆ เวลาเราใช้เราจะเอาตัวอย่างเงี้ย เราจับข้างบนอย่างนี้ได้เลยเนาะ เสร็จแล้วเรางับเข้าไปตรงใต้ฐานของมันอย่างเงี้ยนะครับ อ่ะ เดี๋ยวครูจะงับให้ดูใกล้ๆ เห็นไหม มันจะนิ่มที่ฐานมันน่ะนิ่ม เพราะฉะนั้นเราก็จะงับไปเลยนะครับ งับไปได้เลย ปึ๊บ แต่ว่าเรางับแล้วเราต้องค่อยๆระวังนะครับ เพราะว่าตัวนี้ค่อนข้างที่จะคมเนาะ ค่อนข้างที่จะคม อ่ะ เดี๋ยวครูจะซูมเข้าไปอีกนิดนึง อืม ปึ๊บ อย่างเงี้ย ค่อยๆงับ เวลางับอะครับ เราสามารถงับมุมไหนก็ได้นะ งับจากตรงโคนอย่างนี้ก็ได้เนาะ เนี่ย ค่อยๆงับ ได้หมดนะครับ งับจากตรงหัวก็ได้นะ หรือว่าจะงับจากตรงตูดอย่างนี้ก็ได้เหมือนกัน เห็นไหม ถ้าใช้ตัวงับอย่างเงี้ย ฐานมันอะนิ่ม แต่ถ้าเจียเลยอะไม่ได้นะครับ อันเนี้ยต้องระวัง เวลาครูถอดครูใช้ตัวนี้ เออ บางคนบอกว่าครูแล้วถ้าอย่างเงี้ยหนูใช้กรรไกรอย่างเงี้ยงับได้ไหม ครูบอกเลยว่าไม่คุ้ม ตัวเนี้ยมันจะสึกเร็วมาก แล้วก็โอกาสที่มันจะบิ่นง่ายสูงนะครับ ควรใช้เป็นตัวเนี้ยจะดีกว่า เนาะ อ่า เราจะค่อยๆงับไปเรื่อยๆ ใช้ปลายของมันนะงับนะครับ ใช้ปลายของมันงับ เนี่ยงับหลุดออกมาแล้วเห็นไหม ที่เหลือเดี๋ยวเราก็เจีย นิ้วนี้ก็เหมือนกัน ครูเก็บไว้สองนิ้วเพื่ออัดวิดีโอนี้เลยเนี่ย ทีนี้เวลาเรางับนะ ระวังนิดนึง อย่าอ้าแรงแล้วก็งับนะครับ ค่อยๆงับ ไต่ไปเรื่อยๆ ไต่ไปเรื่อยๆ นะครับ เพราะว่าถ้าเราอ้าแรงแล้วเราไปงับเนี่ย มันจะไปล้างเล็บของลูกค้าด้วยจะเจ็บนะครับ นี่ ค่อยๆงับ ค่อยๆงับ ไปเรื่อยๆ เนาะ นี่เห็นไหม ถ้าทำมือตัวเองก็เปลี่ยนมุมบ้างนะครับ เพราะว่าเวลาเราเจอก้อนพวกนี้ ถ้าเราไม่เปลี่ยนมุมเลยอะ มันเหมือนงับอยู่ที่เดิม บางทีมันต้องเข้าลึกเรื่อยๆเนี่ย มันจะเจ็บ นะครับ ครูก็จะใช้วิธีอย่างเงี้ยในการงับ เนี่ยมันบีบ ถ้าเราเจออย่างนี้เราเอาออกไม่ได้ให้เราตัดไปบางส่วนก่อน อย่าพยายามฝืนงับทุกส่วน นะครับ ให้พยายามตัดออกไปบางส่วนก่อน มันจะช่วยเราได้ดีมากขึ้น แบบนี้ เห็นไหม ออกไปทีละนิด ทีละนิด ทีละนิด ไม่ต้องกลัวกรรไกรสึกนะครับ กรรไกรตัวนี้จะค่อนข้างแข็ง แล้วก็เหมาะกับการตัดพวกนี้มาก เนี่ยครูจะค่อยๆงับแล้วก็ตัดออก ถ้ามันใหญ่มากอะนะ หรือว่าเราใช้พื้นที่เยอะมากนะครับ อืม ถ้านิ้วนี้จะต้องตกกล้องบ่อยหน่อย เดี๋ยวครูถอยมานิดนึงแล้วกัน อืม เนี่ยเห็นไหม พอเราตัดออกไปทีละส่วนทีละส่วนน่ะ มันจะง่ายขึ้น นะครับ มันจะง่ายขึ้น เนี่ยออกหมดแล้ว ที่เหลือเราก็เจียได้เลยนะครับ เวลาเจียเราก็จะใช้เบอร์ ตัวเครื่องเบอร์เนี้ยในการช่วยเจียประมาณสัก ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ก็ได้นะครับ อ่า เวลาเจียเราก็เจีย ไปตามปกติได้เลย ค่อยๆเจียลง เจียลง อย่างนี้ ขอบคุณค่ะ นี่ นะ พยายามใช้ประมาณเบอร์ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ได้หมดเลย เนี่ย ค่อยๆเจีย ค่อยๆถอดออกนะครับ จะช่วยได้มาก บางคนจะเจียประมาณอย่างนี้ เราจะแช่น้ำยาต่อก็ได้นะครับ อืม นี่ ประมาณนี้นะครับ อีกนิ้วหนึ่งเดี๋ยวเราก็จะเจเจียถอดถอดไป เนาะ โอเค อันนี้คลิปจะสั้นนิดนึงเนาะ เพราะว่าหลักๆอยากให้รู้ว่าถอดตัวนี้ยังไง มีนักเรียนหลายคนถามมาว่าครูเวลาเจอลูกค้าต่อเล็บหนาๆ หรือว่าปั้นนูนมาเนี่ย หนูเอาออกอะเหนื่อยมากเลย เพราะว่าหนูต้องเจียต้องตะไบไอตัวที่นูนๆอะมันใช้เวลาค่อนข้างนาน หนูมีวิธีเอาออกยังไงเร็วๆบ้าง ตัดออกไปเลยครับ เร็วสุด นะ คลิป คลิปนี้จะไม่ได้ยาวมากจะสั้นๆนะครับ จะมีนิดหน่อย นะอ่ะโอเคครับ งั้นเดี๋ยวครูขอฝาก YouTube คลิป YouTube ไว้เพียงเท่านี้เนาะ ฝากกดตามติดตามกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับ สวัสดีครับ